โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมพี่เอ็มก็ยังอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับ เอาเป็นว่าในวันนี้เดี๋ยวพี่เอ็มจะมาเปรียบเทียบระหว่างเจ้าบูมานะครับผม เจ้าบูมาเลเวล แปดสิบ นะครับตัวนี้กับเจ้า Escanor นะครับสี่ดาวเลเวล แปดสิบ นะครับ มาดูกันว่า สอง ตัวนี้ใครคนไหนที่จะให้เงินเยอะกว่ากันแล้วก็ตัวไหนที่จะเก่งกว่ากันนะครับผม เอาเป็นว่าไม่รอช้าก็ไปรีวิวกันเลย let's go ตอนนี้พี่เอ็มก็ได้เข้ามาอยู่ใน map นะครับผมแล้วก็สำหรับด่านที่พี่เอ็มจะเลือกนะครับพี่เอ็มจะขอเลือกเป็นแบบ normal นะครับผมเพราะว่า extreme ไม่น่าจะผ่านนะครับพูดเลยว่ายากมากๆครับโอเคเอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวตัวละครแรกนะครับพี่เอ็มอาจจะต้องเริ่มวางจากเจ้ากิลกาเมสนะครับเพื่อที่จะได้ว่าเราจะได้กัน monster ก่อนที่จะเริ่มไปรีวิวเจ้าบูมากับเจ้า Escanor นะครับผมโอเคจัดไป แล้วก็ช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าหลังจากที่ทางเกมได้มีอัปเดตล่าสุดนะครับน้องๆคิดไหมครับว่าตัวละครส่วนใหญ่ครับเขาจะมี damage ที่เยอะมากครับอย่างเช่นเจ้าฮาวินนะครับผมเจ้าฮาวินนะครับที่พี่เอ็มเคยรีวิวไปเขาจะมี damage นะครับเมื่ออัพเต็ม สองหมื่น กว่าเลยครับขนาดเขาเป็นตัวละครเลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นเจ้าโบรี่นะครับคือโบรี่ครับน้องๆสังเกตไหมว่าหลังจากที่เขาได้ห่างหายไปนานนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เจ้าโบรี่นะครับผมกลับมามีบทบาทสำคัญมากครับเพราะว่าทุกครั้งที่น้องๆนะครับผ่านไปแต่ละ wave เจ้าโบรี่นะครับเขาจะสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเขาเองได้ครับแล้วก็บอกเลยว่า damage เพิ่มแต่ละครั้งนะครับเยอะมากน่าจะเกือบสามร้อยนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวอื่นนะครับพี่เอ็มคิดว่าตัวที่เข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าทรังนะครับผมเจ้าทรังก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่อ่าเข้ามาในการอัปเดตครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขาจะมี damage นะครับแล้วก็ระยะแล้วก็การโจมตีจะไปคล้ายกับเจ้ามินาโตะนะครับซึ่งมินาโตะหกดาวครับบอกเลยว่าเขาก็เทพนะครับแต่ว่าพอเจ้าทรังเข้ามาครับทุกคนเจ้าทรังเป็นตัวละครห้าดาวนะครับแล้วก็คือเขาไปเทียบกับเจ้ามินาโตะห้าดาวได้อย่างดีมากเลยครับแล้วก็พี่เอ็มคิดว่านะครับในอนาคตนะครับผมพี่เอ็มก็ยังไม่ไม่รู้นะครับว่าเกม All Star Tower Defense นะครับเขาจะเดินหมากเกมยังไงหรือว่าจะเป็นตัวละครใหม่ที่มี damage เยอะขึ้นไปอีกก็พี่เอ็มก็ยังไม่ทราบนะครับผมเอาเป็นว่าเออพี่เอ็มก็คิดว่านะครับพี่เอ็มก็คงเล่นเกมนี้ไปอีกยาวนานนะครับแล้วก็หวังว่าน้องๆก็ยังคงรับชมพี่เอ็มอยู่นะครับผมโอเคมาหลังจากที่พี่เอ็มบนอยู่นานนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอ็มจะวางเจ้ารอยมาแตงป้องกันไว้ก่อนหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะเริ่มวางจากเจ้าบูมานะครับเจ้าบูมาวางก่อนเลยตัวแรกนะครับผมโอเคสำหรับบูมาเลเวลแปดสิบนะครับขั้นแรกเขาจะให้เงินห้าสิบนะครับแล้วก็เจ้า Escanor นะครับ Escanor เลเวลแรกนะครับผมเขาจะให้เงินเจ็ดสิบบาทนะครับบูมาให้ห้าสิบแต่ว่า Escanor ให้เจ็ดสิบนะครับแล้วก็สำหรับขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอัปเกรดเท่ากันนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะไปโอเคบูมาจะให้เงินตอนนี้นะครับผมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับส่วนเจ้า Escanor ก็ให้เงินหนึ่งร้อย ห้าสิบหก นะครับผม เหมือนว่าตอนนี้เจ้า Escanor ก็น่าจะให้มากกว่านะครับ แล้วก็ขั้นต่อไป Bulma จะใช้เงินอัปเกรดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จัดไปเลย ตอนนี้ Bulma จะให้เงิน สี่ร้อยสามสิบห้า ต่อ wave นะครับ ส่วนเจ้า Escanor เหมือนว่าจะใช้เงินอัปเกรดมากกว่านะครับ ห้าสิบ บาทก็จัดไป แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเจ้า Escanor ให้เงิน สี่ร้อยสามสิบแปด ต่อ wave นะครับ ส่วนเจ้า Bulma ให้ สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ คือไม่ต่างกันมากเลยนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่าสำหรับขั้นที่สาม เจ้า Bulma ใช้เงินอัปเกรด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็จัดไปเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Bulma พีเอ็มนะครับผมเลเวล แปดสิบ จะให้เงิน หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ส่วนเจ้า Escanor นะครับผมใช้เงินอัปเกรด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะไปเลย โอเคครับผมตอนนี้เจ้า Escanor นะครับจะให้เงิน wave ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ส่วนเจ้า Bulma อ๋อเหมือนว่าจะมากกว่า เอมากกว่าไม่เยอะมากนะครับผม แล้วก็เจ้า Bulma จะอัปเกรดได้แค่ สี่ ขั้นนะครับ ซึ่งขั้นที่สี่ จะใช้เงิน สามพัน บาทก็จัดไป สำหรับเจ้า Bulma นะครับ เลเวล แปดสิบ อัพเต็ม เขาจะให้เงินรอบละ สองพันสามร้อยหกสิบ นะครับผม แล้วก็ส่วนเจ้า Escanor นะครับผม อัปเกรดขั้นสุดท้าย สามพันสองร้อย บาทก็จัดไปเลย เจ้า Escanor นะครับผม เลเวล แปดสิบ เขาจะให้เงิน wave ละ สองพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับ ถามว่าต่างกันเยอะไหมก็ สองพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับผม ของเจ้า Escanor ลบด้วย ลบด้วย สองพันสามร้อยหกสิบ นะครับผมของเจ้า Bulma รวมแล้วเป็นนะครับ สามร้อยสอง นะทุกคน โอเคสรุปว่านะครับ เจ้า Escanor เลเวล แปดสิบ เขาจะให้เงินเยอะกว่า สามร้อยสอง ต่อ wave นะครับ ถามว่ามันต่างกันมากไหม พี่เอ็มคิดว่าเจ้า Escanor น่าจะคุ้มกว่านะครับผม เพราะว่าเงินในการอัปเกรดนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ แล้วก็ส่วนเงินที่ได้ต่อ wave ก็เยอะขึ้น wave ละ สามร้อยสอง นะครับผม ก็เป็นว่านะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่มีเจ้า Escanor นะครับ ถามว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยน จะต้องรีบเปลี่ยนมาใช้เจ้า Escanor ไหม พี่เอ็มคิดว่าก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่าเจ้า Bulma ก็ยังเก่งอยู่นะครับ แต่เพียงว่าเขาจะให้เงินน้อยกว่าแค่ สามร้อยสอง บาทนะครับ โอเคครับผม แล้วก็สำหรับการรีวิวเจ้า Escanor แล้วก็เจ้า Bulma นะครับผม พี่เอ็มก็น่าจะมาประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ หากน้องคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย มั่ว